Hello บ้านนาคาเฟ่ค่ะ นางแบบเราสวยไหมคะ
อืม
แซ่บบอกคะ
แซ่บมากเลยค่ะตำขนมจีน
ตำขนมจีนรสชาติจี๊ดจ๊าดแซ่บหลายเขียดชอบอันไหนอ่ะ
ใช่ค่ะ แซ่บ สลัดค่ะสลัด
เขียดก็จะชอบสลัด
บ้านชอบทุกอย่างเลย
ใส่ปากโอ้อ้ำแซ่บแห้ง
นี่ อันนี้ด้วยไหม
อุ๊ยแล้วตัวโทษชอบอันไหนคะ ตัวโทษค่ะเพิ่งมาทดลองของใหม่ค่ะ อันนี้ค่ะ
มีตัวด้วยเต้าหู้ทอด
โอ้มักเต้าหู้ไอ้
เออ
โอ้ ชอบของอ่อน เอาเข้าไปนี่ แซ่บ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 แห้ง
ถ่ายส่งไปให้คนที่อยู่เมืองนอกเช้าเนี่ย
เดี๋ยวนะ เออถ่ายส่งไปให้ไอ้มนด้วย
เออ
สอง
เออเออ โอ้ยพี่ตีบ้านแสบม้วนเอ้ยคิดหอดเด้
อืม
พูนนะเห็นป่ะพี่ปั๊มมักแห้งของอ่อนๆ
อ้าว อันนี้จะอาบ้าง
กินตะเลือกเลย
แบบ แบบ delicious นะ
ไอ้ห่าสีสันสุดยอดค่ะ
ถ้าดูแล้วกินด้วย
สวยสวยสวยใส่ดอกไม้หมดเลยนี่เอากิน อ้ำ นางแบบทำปากหน้าดูหน้าดูด น่าดูดค่ะน่าดูด อือหืออือ นายแบบก็จะทำปากหน้าดูดเหมือนกัน
จะได้กิน ไหมเนี่ย ทำแบบหอมกลิ่นกาแฟเขาหน่อยสิ
โอ้หอมกลุ่นพี่
หอมหอมหอมเครียด
หอมกลุ่นหอมกลุ่นโอ้โหกลิ่นละมุน
เดี๋ยวจะไปขอหลอดเขาเดี๋ยวขอหลอดไม่เดี๋ยวเดินออกไป
รสชาติละมุนไหม ละมุนละไม เหมือนได้สาวออป่ะพี่
ยิ่งกว่าอ้อย
ยิ่งกว่าออีกโอ้ยละมุนละไม ไปละ ดำนาค่ะดำนาค่ะ
ตามมาค่ะ
สิไปดำนา
จะไปดำนากันตามมาเลย
ข้าวกำลังตั้งท้องข้าวตั้งท้อง เสียดายไม่มีเคียวให้เกี่ยวข้าวดูนะอ้อยเนาะ นาคาเฟ่ค่ะ ตอนนี้นางแบบกำลังจะลงมาทำพิธีการเกี่ยวข้าวนะคะ
มาทำนา
นางแบบเกี่ยวข้าวเป็นหรือเปล่า
นางแบบเงยหน้านิดนึง
ชุดนี้มันเกี่ยวข้าวได้ด้วยเหรอเนี่ย
นางแบบคนสวยค่ะ เงยหน้านิดนึงนะคะ
<laughs> Hello มาโยกมางี้มีแผนนะเนี่ย ตอนนี้กำลังเหม่อลอยถึงผู้ใดเนาะ ฟังเสียงได้ยินเสียงน้ำตกไหมคะไม่ใช่เสียงน้ำตกเสียงน้ำพุ อือหือน้ำพุอยู่ไหน เออ ก็จัดร่มรื่นเนาะ สระบัวนะจ๊ะ What? Hello?
พี่ปั๊มได้อยู่ เนาะเพราะว่าเสื้อผ้า
จัดระเบียบ เขาเห็นอย่างเห็นเนาะพี่บัม เขาเห็นอย่างเห็นน้ำเบิด โอ้ยจากไฟล์วิดีโอโพสท่าได้เรื่อยๆ วันชิ
เราไม่ควรเล่นทรายว่ะ
ก้นงอนงอน พยายามค่ะเอาเขม่าพุงเข้าไป อือฮึ โซเอวอง เอาแบบสองคนแบบสองคนแบบ
คนเหรอเอา
กำลังแหะนะกำลังแหะแหะแหะด้วยแหะด้วย แหะเบาเดียวนี่ด้วยนี่ check out ค่ะ check out check out bye bye ดูสิ โอ้โห ดูรถจอดเต็มไปหมดเลย
Coffee คาปูชิโน่
Backpack
Follow me. Follow me.
<laughs>